สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวท่าน้ำนนท์กันนะคะ อันดับแรกออกจากมอ รอรถเมล์นะคะ เราขึ้นสาย สามสิบสอง ราคารถเมล์ตอนนี้นะคะ ประมาณ แปด บาทค่ะ หลังจากที่นั่งรถเมล์มาเราลงป้ายสุดท้ายเลยนะคะ ตรงดิ่งไปที่ร้านเด่นร้านดังนะคะ ก็คือนนท์เบเกอรี่ ร้านนนท์เบเกอรี่ เป็นร้านขนมและเบเกอรี่ชื่อดังท่าน้ำนนท์ บรรยากาศภายในร้านอบอุ่นไปด้วยกลิ่นหอมๆของขนม ซึ่งทางร้านมีขนมและเบเกอรี่ไว้ให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเค้ก คุกกี้ ทาร์ต และเมนูยอดฮิตอย่างเอแคร์กับพาย ต่อไป ร้านโตเกียวร้านเด็ดร้านดังในดวงใจค่ะ อยู่ตรงทางขึ้นท่าเรือ ร้านนี้นะคะถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่ความอร่อยไม่ธรรมดาเลย บรรยากาศโดยรวมท่าน้ำนนท์ก็จะเต็มไปด้วยของกินที่น่ากินน่ากินเต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างเช่นน้ำเนี่ย ขายดีเป็นพิเศษเพราะว่าช่วงเนี้ยอากาศร้อน หลังจากที่เรารับโตเกียวเสร็จแล้วนะคะ เราเดินทางต่อไปที่ร้านปลาหมึก ร้านนี้นะคะ ป้าคนขายใจดีมากๆ แถมปลาหมึกอะสดมากน้ำจิ้มเด็ดมากขอบอก ร้านต่อไปที่แนะนำก็คือนนท์ตำแหลก ร้านนี้ของถูกสดแซ่บ ใครที่สายแซ่บนะคะ มาลองกันได้เลย บรรยากาศข้างทางฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นของใช้แล้วก็พวกร้านทำเล็บเป็นส่วนใหญ่นะคะ ท่าน้ำนนท์ถือเป็นท่าเรือต้นทางของเรือด่วนเจ้าพระยาก็ว่าได้ เนื่องจากเป็นท่าจุดจอดเรือทุกสายในฝั่งนนทบุรี มีตลาดนนท์ ตลาดชุมชนขนาดใหญ่ ร้านรวงขึ้นชื่อมากมาย และมีท่ารถประจำทางอยู่ไม่ไกล แสดงให้เห็นความเป็นศูนย์กลางความคึกคักของคนนนทบุรีอีกจุดหนึ่ง